สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวเดินทางครับและคลิปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ภาคเหนือครับเราปักหมุดกันที่ดอยม่อนจองครับอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับแต่ระหว่างทางที่ไปเนี่ยระยะทางไกลมาก วันแรกเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดตากครับแล้วก็ไปหาที่พักที่นั่น วันนี้เราจะเดินทางไปแล้วก็ไปรอเพื่อนอีก2คนครับ เพื่อน1คนจะมาเจอเราที่จังหวัดตากแล้วอีกคนหนึ่งเจอที่ดอยม่อนจองเลยครับ เดี๋ยวไปหาที่พักครับว่าจะได้พักที่ไหนครับที่จังหวัดตากเดินทางด้วยกันครับแล้วก็ไปอัปเดตเส้นทางก่อนที่จะปีใหม่ครับมาดูกันครับว่าเส้นทางมุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือครับรถจะเยอะแค่ไหนครับเดินทางครับเราอยู่กันตรงนี้เลยครับที่นาในบ้านเราเองครับแล้วก็มีขี้วัวที่ตากแห้งด้วยครับ
ไปครับเดินทางกันและนี่ก็เป็น EP ที่1นะครับที่เราเดินทางเรากำลังจะเดินทางออกจาก ตัวจังหวัดราชบุรีครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดตากเพื่อที่จะ หาที่พักครับในคืนนี้ เดี๋ยวเพื่อนน่าจะเลิกงานเสร็จแล้วก็ขี่รถตามมาครับอันนี้ก็เป็นซอยในหมู่บ้านบรรยากาศในหมู่บ้านครับในจังหวัดราชบุรีที่เราอาศัยอยู่ ก็จะเงียบๆเลยนะครับพอเช้ามาเขาจะเข้าคอกวัวกันหมดเขาจะรีดนมกันหมดที่นี่เขาจะเลี้ยงวัวแล้วก็เอาขี้วัวมาตากแห้งอย่างที่บ้านเราตรงมาสักครู่ที่นอกทุ่งเราไปเดินทางกันครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นถนนเส้นหลักแล้วนะครับถนนเพชรเกษมเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าเส้นนครปฐมนะครับ เช้าวันนี้ค่อนข้างจะมีรถนะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ใช่วันที่เขาหยุดเขาน่าจะเริ่มหยุดกันวันที่29แล้วก็30 31 1 2อะไรเงี้ยตรงนี้เราจะอยู่กันที่แยกไฟแดงหนองโพนะครับถ้าใคร อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็ทักมาได้นะครับมารับสติกเกอร์ แยกหนองโพเดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์มาให้ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีวัดหนองโพมีตลาดนัดหนองโพครับไปเดินทางครับด้วยระยะทาง500กิโลนี่เราจะถึงประมาณ บ่ายโมง 39 นาทีครับอันนี้ดูจากใน GPS นะครับเราเดินทางออกจากบ้านประมาณ 6:40 นาทีครับวันนี้เราจะออกสายๆหน่อยนะตอนแรกกะว่าจะหนาววันนี้เช้ามาเอาเสื้อมา2ตัวนะครับเสื้อแขนยาวมา2ตัวแต่ก็ใส่แค่ตัวเดียวครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับไม่รู้เพราะอะไร แต่ท้องฟ้ามีเมฆเนี่ยเพื่อนดูดิ นี่ทางนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยครับไปเดินทางกันครับเดี๋ยวจะ ขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายบรรยากาศเส้นทางระหว่างทางที่จะมุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือครับว่ารถจะเริ่มเยอะหรือยังครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:10 นาทีครับเรายังอยู่กันบนถนนหมายเลข4นะครับหรือว่าถนนเพชรเกษมแต่เดี๋ยวด้านหน้าเราจะ แยกไปทางอำเภอกำแพงแสนนะครับเราจะเปลี่ยนไปที่ถนนมาลัยแมนครับท่านเพื่อนตรงไปก็จะเข้ากรุงเทพนะครับเดี๋ยวเราจะเข้านครปฐมแล้วนะครับ ตอนนี้ตรงช่วงนี้รถจะเริ่มเยอะนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่รถมาสะสมมาจากสุพรรณบุรี แล้วก็มารวมกันที่นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นทางเส้นภาคใต้ครับก็มารวมกันตรงนี้เหมือนกันนครปฐมตอนเช้าๆตรงนครปฐมอะประมาณ7 โมงถึง8 โมงเนี่ยรถจะเยอะมากรถจะติดมากเลยครับ ไปเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวอัปเดตเส้นทางให้เรื่อยๆ จากแยกมาลัยแมนเมื่อสักครู่ครับขี่รถมาประมาณไม่ถึง5 กิโลครับก็จะเจอกับเส้นที่จะเข้าทางด่วนนะครับ M81 ที่จะไป จังหวัดกาญจนบุรีช่วงนี้เขาน่าจะเปิดให้ใช้แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปีใหม่เนี่ย M81 กรุงเทพกาญจนบุรีถ้าตรงไปนี่จะเป็นเส้นกำแพงแสนนะครับ321ทางด่วนเข้ากาญครับก็จะใกล้นิดนึงนะครับ แล้วก็วันนี้เราเดินทางกันวันที่27ใช่ไหมครับ เราจะไปเดินป่าวันที่31เราเดินทางมากันก่อนเราก็จะมีเวลาสัก3 วันครับให้เที่ยวได้ จังหวัดตาก แล้วก็เที่ยวข้าวไว้นะครับตากเชียงใหม่นั่นแหละรอเพื่อนวันนี้เพื่อนเขาเลิกงานน่าจะประมาณ5 โมงเย็นครับเราก็น่าจะไปเจอกันที่จังหวัดตากเลย เขาจะขี่รถตอนกลางคืนครับ ไม่รู้ว่าจะหนาวหรือเปล่านะก็บอกเพื่อนว่าไปเจอที่อาจจะหาที่พักหรือว่า กางเต็นท์ที่ไหนเดี๋ยว ไปคิดเอาข้างหน้าอีกทีครับวันนี้ no plan จริงๆครับไปกับเพื่อนครับไปเดินทางกันต่อครับตอนนี้เหลือ478กิโลครับ และด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแยกกำแพงแสนนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่รถค่อนข้างจะมารวมตัวกันเยอะนะครับ ก็จะเป็นที่มาจากอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ มารวมกันตรงนี้แล้วก็จะเข้าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้าจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับ ความจริง GPS จะให้เลี้ยวไปทางขวามือใช่ไหมครับเข้าอำเภอสองพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูถนนหมายเลข340ที่เขาบอกว่าเขาจะปิดถนนนะครับไม่รู้เขาปิดหรือยังเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเส้นทางเส้นนั้นที่ทะลุ อุทัยธานีอ่ะ เขาจะปิดแล้วก็จะทำทางเบี่ยงตรงไหนหรือเปล่า ไฟเขียวพอดีเลยครับ นี่ถ้าไปทางนี้ก็เส้นทางที่เราเคยไปครับอำเภอสองพี่น้อง เราจะตรงไปเส้นนี้นะครับ ไปกันกับถนนหมายเลข321ยาวๆครับ พอออกมาจากตรงเส้นนี้รถเหมือนจะโดนบันไปทางสองพี่น้องสัก ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับรถก็จะเริ่มโล่งลงแล้ว เดี๋ยวแยกด้านหน้าเราจะเลี้ยวไปทางถนนหมายเลข321นะครับสุพรรณบุรีถ้าไปทางซ้ายจะไปอำเภอพนมทวนกาญจนบุรีครับ ตรงนี้เราจะไปกันที่ถนนหมายเลข333ไม่รู้ถนนเส้นไหนนะครับถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นถนน หมายเลข333นี่หรือเปล่านะครับที่ว่าเขาปิดถนนนะแล้วก็ปรับปรุงถนน แล้วก็จะทำทางเบี่ยงอะไรสักอย่างเคยเห็นข่าวนะครับก็เลยพาเพื่อนมาชม แล้ววันนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยเหมือนเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ <laughs> เป็นบรรยากาศแบบฤดูฝนนะครับ เมฆเยอะมากเลยบนท้องฟ้าอากาศเลยไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่นะครับอากาศเหมือนจะเริ่มอุ่นๆประมาณ28องศาได้ครับ เริ่มไม่หนาวเลยแต่เราไปดูอยากรู้จริงๆว่าที่ภาคเหนือยังหนาวอยู่ไหมครับ ตรงนี้เราจะอยู่กันที่บ้านคอกช้างดิน เราอยู่ที่อำเภออู่ทองแล้วนะครับ อยู่ที่กม67 321ถนนหมายเลข321แล้วตอนนี้เราก็ถึงอู่ทองนะครับเดี๋ยวเราจะพักรถก่อนที่จะเข้าด่านช้างนะครับ เราเหลือระยะทาง408กิโลเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับแต่เติมใส่ถังน้ำมันสำรองครับจะมีปั๊มตลอดเลยนะครับถนนหมายเลข333ครับ นี่ แล้วก็เลขใหม่เราใกล้จะถึงแสนโลแล้วครับเดี๋ยวแสนโลเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบนึงครับไปเดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็พักรถด้วยเลยครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:05 น.ครับเดี๋ยวเราจะเบี่ยงออกจากถนนเส้นหลักแล้วนะครับแล้วจะไปที่ถนนหมายเลข4059เพื่อทะลุผ่านไปเข้าถนนเส้นหลักอีกหนึ่งเส้นครับที่สุพรรณบุรี ถ้าตรงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเข้าถนนหมายเลข333ไป ด่านช้างไปอุทัยธานีได้ครับแต่เส้นนี้มันจะอ้อมนิดนึงเราก็เลย เปลี่ยนใจครับ เลี้ยวออกทางขวาแล้วไปทางคลองชลประทานครับ เดี๋ยวมันจะมืดค่ำแล้วก่อนครับไม่ใช่อะไรอีกไกลครับกว่าจะถึงจังหวัดตาก เหลือ394โลครับ และด้านหน้าเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเส้นทางแล้วนะครับเรามาจากถนนหมายเลข4054ที่เป็นคลองชลประทานยาวๆเลยครับ80กิโลครับจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงอำเภอหันคาเราตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอชัยนาทแล้วนะครับจังหวัดชัยนาทไม่ใช่อำเภอชัยนาทเราจะเลี้ยวไปทางอำเภอวัดสิงห์ ถ้าไปทางขวาจะเข้าตัวชัยนาทครับ ตลอด สองข้างทางที่จะเป็นแบบทางเลี้ยวแล้วก็พวกอบต.เขาจะมีตั้งด่านแล้วนะครับด่านอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวของหน่วยงานราชการครับถ้าใครแบบ ขอความช่วยเหลือก็เข้าไปเส้นนั้นได้ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนหมายเลข3183ครับ เหลือระยะทาง303กิโลครับได้สักประมาณ 40% แล้วในการเดินทางของเราในวันนี้ครับ จากเมื่อสักครู่ครับจากตรงตลาด ขี่รถมาแป๊บเดียวไม่เกิน3โลครับก็เข้าเขตอุทัยธานีแล้วนะครับ เส้นนี้เหมือนจะตรงๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทะลุตรงไหนนะครับเหลืออีก5กิโลแล้วเราจะต้อง เบี่ยงซ้ายออกไปอีกหนึ่งเส้นครับมีใครเคยมาเส้นนี้มั้งครับชอบนะครับเส้นที่แบบรถน้อยๆบรรยากาศดีๆแต่มันจะเป็นรถเส้นสวนกันนะมันไม่ใช่แบบถนนเส้นหลักเส้นใหญ่อะ ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองนะครับ ตลาดวัดสิงห์ตรงวงเวียนนี้ก็จะเป็นวงเวียนวัดสิงห์ครับ จะเป็นใจกลางเมืองนะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำมันอยู่ด้วยร้านค้าเผื่อเพื่อนๆหิวข้าวนะ <laughs> เส้นนี้เหมือนไม่เคยเข้ามาเลยครับดีเหมือนกันจากเส้นที่เป็นคลองชลประทานนะถ้าไม่ชอบใครไม่ชอบแบบรถเยอะๆเส้นหลักนะครับก็มาเส้นนี้แนะนำเลย ขับกันยาวๆ80กิโลรถก็จะเบาบางมากเลยก็อาจจะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองได้ด้วยนะครับ เลี่ยงรถติดเลย ไปเดินทางกันต่อครับอยู่ชัยนาทแล้วครับ เรารู้แล้วว่าทะลุไหนครับทะลุแยกโคกหม้อนี่เองครับถนนหมายเลข333ครับ เราทะลุผ่านมาในตัวเมืองเลยนะมันไม่ต้องอ้อมเข้าตัวเมืองอุทัยครับ ปกติที่เราเคยมาเหมือนจะเคยมาซอยนี้นะเนี่ย แล้วก็ทะลุในตัวเมืองมา นครสวรรค์39โลอุทัย1โลครับเนี่ยแหละครับเหมือนเราอยู่ใจกลางเมืองอุทัยแล้วไปครับเหลือระยะทาง284กิโล และด้านหน้าเดี๋ยวเราจะ ไปทางขวาตรงแยกแก้วตานะครับเราจะเข้านครสวรรค์แล้ว ถ้าไปอำเภอทับทันจะไปทางซ้ายนะครับ วันนี้รถเยอะไหมวันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้แยกแก้วตา เดี๋ยวเราก็จะเข้านครสวรรค์แล้วนะครับ ตอนนี้ระยะทางเราเหลือ264กิโลเวลา 11:30 น.แล้วเดี๋ยวเราต้องหาข้าวกินก่อนครับ หาร้านก๋วยเตี๋ยวสักหนึ่งร้านครับอากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะครับแต่แดดเริ่มร้อนแล้วแดดเริ่มออกมาแต่ลมยังพัด อุณหภูมิแบบเย็นๆพอให้ขับรถได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบ เมื่อ 3-4 วันที่แล้วอ่ะอากาศเย็นทั้งวันเลย <laughs> แต่พอเราออกเดินทางปุ๊บแดดร้อนเลยครับ ไปครับเดินทางกันต่อ เราอยู่กันบนถนนหมายเลข3005นะครับ เส้นนี้พอเลี้ยวมาจะเจอปั๊มน้ำมันอยู่ด้านหน้าอีกหนึ่งปั๊มนะครับ เราขับออกมาจากแยกเมื่อสักครู่ครับที่บอกว่ามีปั๊มน้ำมันอยู่ทางด้านขวามือใช่ไหมครับขับตรงมาเรื่อยๆกับถนนหมายเลข3005ครับเดี๋ยวเราจะไปบรรจบกับถนนหมายเลข AH2 ครับ AH2 นี้จะเป็นถนนเส้นหลักแล้วนะครับที่จะขึ้นเหนือ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าด้านหน้าเราจะต้องเลี้ยวไปไหนนะ เส้นนี้เหมือนเคยมาแล้วแต่จำไม่ได้ เนี่ยครับถ้าตรงไป ยูเทิร์นแล้วก็ใต้สะพานเนี้ย ก็จะเข้านครสวรรค์ครับ แต่เราจะไปทางเส้นนี้ขึ้นเหนือเลยครับ อยู่ที่อำเภอโกรกพระครับนครสวรรค์ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าอำเภอเมืองครับ รถบนถนนตอนนี้ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับบนถนนเส้นหลักหมายเลข122แต่ก็ที่เจอนะครับเนี่ยก็จะเจอรถที่เขาแบบบรรทุกของ แบกของบนหลังคาเงี้ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนจะเป็นแบบ กลับบ้านอะไรเงี้ยคล้ายๆกลับบ้านแล้วก็มีแบบ รถที่แบบเราก็มีที่เป็นแบบเที่ยวแคมปิ้งอะเริ่มมีแล้วเหมือนกันนะครับอาจจะเริ่มหยุดยาวกันแล้ว พิจิตร116พิษณุโลก146กำแพงเพชร120ครับตากเมื่อกี้มองไม่ทันเท่าไหร่ครับเพื่อนๆมองทันไหม แต่เราปักหมุดเหลือ182กิโลครับประมาณ2กิโลเอ้ย2ชั่วโมงนิดๆครับ พอขึ้นมาบนถนนเส้นหลักนี้ตอนแรกว่ารถไม่เยอะนะครับแต่ เหมือนสะสมเหมือนกันนะครับแต่ไม่ถึงกับติดอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ถึงวันนะครับวันนี้วันที่27พรุ่งนี้นะ28น่าจะเริ่มเยอะแล้วนะครับเริ่มจะกลับบ้านกันแล้ว พรุ่งนี้วันเสาร์ด้วย และด้านหน้าเราจะเปลี่ยนเส้นถนนแล้วนะครับ เราจะไปทางนี้เลยกำแพงเพชรครับ AH1 AH2 จะคู่กันนะครับคู่ขนาดเลย ทำไมถนนมันมี2 AH <laughs> รวมกันอันเดียวครับเพื่อนรู้ไหม ถ้าตรงไปจะเป็นพิษณุโลกครับ122ที่เรามาครับ รถเหมือนจะเริ่มกระจายแล้วนะครับกระจายรถแล้วใครไปพิษณุโลกน่านอะไรเงี้ยก็จะไปเส้นตรงไปครับ ส่วนเราจะไปเส้นกำแพงเพชรเส้นตากครับก็จะแยกกันตรงนี้นะครับ เหมือนเขาทำถนนไว้ใหม่นะครับสีถนนยังเข้มๆอยู่นะ เดี๋ยวไปกันบนถนนหมายเลข1ครับ ยาวๆเลยครับ ขึ้นสู่ภาคเหนือเราก็มาดูกันครับว่าตอนที่เราเลี้ยวเข้าเส้นกำแพงเพชรแล้วรถจะเยอะไหม และตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 32 นาทีครับเรากำลังจะเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรครับเส้นนี้รถเริ่มสะสมแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงเย็นน่าจะเริ่มเยอะกว่านี้ เข้ากำแพงเพชรแล้วก็เหลือระยะทาง134กิโลครับเส้นเหนือ น่าจะเริ่มเยอะแล้วนะครับเส้นอื่นๆน่าจะเยอะตามมาเรื่อยๆในช่วงเย็นครับเพราะว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นวันทำงานวันสุดท้ายแล้วนะพรุ่งนี้เขาน่าจะเริ่มเดินทางหรือว่าบางคนก็อาจจะเดินทางกันตอนกลางคืนแล้วนะครับ เนี่ยรถเริ่มสะสมเส้นเข้าเหนือนะครับ เส้นที่ลงมาแล้วเข้าภาคกลางก็จะเบาบางกว่านิดนึง พรุ่งนี้น่าจะเริ่มเยอะมาติดขัดเลยครับ ใครจะเดินทางก็ประเมินเส้นทางแล้วก็หาเส้นทางลัดดีๆนะครับ และด้านหน้าเราก็จะถึงแยกเข้าคลองลานแล้วนะครับ รถตรงนี้เริ่มเยอะอีกหนึ่งรอบนะครับเราขี่มาเรื่อยๆจากลาดยาว นี่สังเกตได้ฝั่งที่เข้าทางเหนือครับจะ เข้าภาคเหนืออาจจะเยอะหน่อยฝั่ง ตรงข้ามอาจจะเป็นฝั่งที่ขาออกจากทางเหนือรถจะเบาบางมาก นี่น้ำตกคลองน้องไหลน้ำไหลอุทยานแห่งชาติแม่วงครับ คลองลานอุทยานแห่งชาติคลองลานครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใครสามารถไปกางเต็นท์ได้นะครับถ้าใคร ยังไม่ไปแบบเรานะครับไม่ไปที่จังหวัดตาก เห็นไหมรถค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้ คลองลานเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตลาดนะที่เราเคยพาเพื่อนไปกางเต็นท์ที่เนี่ยช่องเย็นนะช่องเย็นอากาศน่าจะเย็นมาก ตรงไปก็เข้ากำแพงเพชรครับถนนหมายเลข1ยาวๆครับ เหลือ138กิโลครับเราปักหมุดที่ เขื่อนภูมิพลนะครับเวลาเราน่าจะพอมีเหลือครับเลยพาเพื่อนไปชมที่เขื่อนภูมิพลว่า บรรยากาศที่เขื่อนภูมิพลจะเป็นยังไงบ้างครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดตากแล้วนะครับ ตอนเวลา บ่าย 3:51 นาทีครับ จอดพักรถไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยรองท้องไปเลย เดี๋ยวเราไปดูจุดนัดพบก่อนนะครับเรานัดพบกับเพื่อนประมาณก่อนเลยแยกไอเนี้ยแรกที่เลี้ยวเข้าไปแม่สอดอะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับยังไม่เคยแวะตรงนั้นเลย นัดกับเพื่อนไว้ที่ปั๊มพีที เพื่อนน่าจะเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับเขาเลิกงาน 5 โมง วันนี้โรงงานน่าจะปล่อยให้เลิกงานเร็วอะ ไปเดินทางกันครับแล้วก็จุดหมายที่เราปักหมุดนะครับเขื่อนภูมิพลเหลือ93กิโลแต่ไม่รู้ว่าเขื่อนเขาปิดกี่โมงนะ ถ้าเขื่อนปิดก็จบไม่เป็นไรครับก็จบโปรแกรมด้วยการอัปเดตเส้นทางให้เพื่อนๆนะครับในวันนี้ใน EP แรก EP ที่ 1 ในการเดินทางครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:44 นาทีครับจากการประเมินแล้วครับน่าจะไปไม่ทัน ตรงเขื่อนปิดซะก่อนครับก็เลย เปลี่ยนแผนครับเดี๋ยวไปตั้งหลักที่ตรงที่นัดเพื่อนก่อนครับตรงปั๊มพีทีแล้วเดี๋ยวตอนเช้าถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวคุยกับเพื่อนถ้าเพื่อนแวะเข้าไปแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศที่เขื่อนภูมิพลให้เพื่อนชมนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวเราก็จะเจอตลาดมูเซอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีก 2.5 กิโลเดี๋ยวพาไปจุดนัดหมายก่อนนะครับ ไป เนี่ยครับเราขับมาเรื่อยครับที่บอกว่าเหลือ2กิโลตอนนี้เหลือ2.5 กิโลตอนนี้เหลือ2กิโลแล้วเราจะถึงแยกที่จะเลี้ยวเข้าแม่สอดแล้วนะครับตรงนี้แยกไฟแดงที่เราเคยพาเพื่อนไปเที่ยว แม่สอดนะครับ เลี้ยวไปทางนี้เลยเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับถ้าใครเข้าแม่สอดเดี๋ยวเราจะต้องตรงไปนะครับตรงไปก็จะเจอปั๊มน้ำมัน PT ตรงนั้นจะมีแม็กแคมป์ครับเดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็รอเพื่อนนะเพื่อนออกมาแล้วครับน่าจะประมาณอีก4 ชั่วโมงน่าจะได้เจอกัน ตรงนี้จะเป็น แยกตากแม่สอดครับ และด้านหน้าเราก็เจอแล้วนะครับปั๊มพีทีนี้จะมีแม็กแคมป์นะครับเราเลย บ้านผักรักตะวันไปนะครับตรงนี้เป็นจุด ขายของฝากเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในนะครับว่าทำไมเราถึงต้องมาพักที่นี่ครับ ที่เนี่ยจะเป็นแม็กแคมป์เนี่ยครับแม็กแคมป์เขาจะมีจุดอาบน้ำจุด เรียกว่าอะไรอะพักผ่อนได้เนี่ยตรงเนี้ย ทางซ้ายสุดเลยนะครับตรงนี้จะเป็นแม็กแคมป์ แล้วก็มีสถานที่แบบ ชาร์จไฟได้ด้วย เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเช้าวันที่ 28 ครับธันวาคม เพื่อนเรามาแล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับนักเดินทางที่มากันเพียบเลยนะครับตอนแรกอ่ะเข้าใจว่าจะเป็นแบบ มีแต่รถพี่บรรทุกใช่ไหมไปมาครับมีคนมากางเต็นท์ตรงนี้เต็มเลยครับไม่เหงาเลยครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลครับที่บอกเพื่อนไว้ว่าถ้าเพื่อนมาเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปเดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่เขื่อนกันครับ
ไปครับเดินทางกันต่อครับ ตรงนี้เขาจะมีศูนย์อาหารด้วยนะครับ แล้วก็มีใครชอบกินกาแฟก็จะมีกาแฟ แล้วก็มินิมาร์ทที่นี่ครบเลย ถ้าใครมานอนที่นี่มากางเต็นท์ที่เนี่ย มาดูกันครับว่าเช้านี้รถจะเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวพาเพื่อนไปเที่ยวที่เขื่อนด้วยนะครับเพราะเพื่อนก็ยังไม่เคยไปเที่ยวเขื่อนภูมิพลเลย เดี๋ยวเราตรงไปนะครับ ถ้าเกิดใคร เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะเป็นเส้นเลียบแม่น้ำนะครับ ก็เข้าตัวเมืองตาก เดี๋ยวเราจะข้ามแม่น้ำไปเลย ไปเดินทางกันครับ68 กิโลเขื่อนภูมิพล แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:40 นาทีครับเราขับรถออกมาจากตรงที่เรากางเต็นท์นะครับ ตรงปั๊มพีทีประมาณ 40 กิโล ขี่กันมาบนถนนพหลโยธินนะครับ หรือว่าถนนหมายเลข 1เส้นขึ้นเหนือนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ ลูกทัวร์เราหายครับเพื่อนๆลูกทัวร์เราออกรถมาใหม่รถกำลังแรง <laughs> เขาออก500 NX 500 มารถแรงหายไปเลยเราหาไม่เจอแล้วครับ ลูกทัวร์เรากลายเป็นลูกทัวร์เขาแทน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงด้านซ้ายนี่นะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่เขื่อนอีก 20 กิโลก็จะถึงตรงเขื่อนนะครับ เดี๋ยว พอเที่ยวเขื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกมาเส้นนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นทริป รันจวนทริปทัวร์นะครับ พาเพื่อนเที่ยว พอเพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่มีแผนเราก็ไม่มีแผนครับ นั่นแหละครับ no plan ทั้งคู่ครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ เชียงใหม่อีกหนึ่งคืนครับ ก่อนที่เราจะเตรียมตัวที่จะไปเดินป่ามอนจองนะ แต่วันนี้เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ เขื่อนภูมิพลก่อนนะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนแรกว่าตรงที่เรานอนกลางเต็นท์อะที่ปั๊มพีทีอะ ร้อนใช่ไหมครับ พอเอาเข้าจริงพอขี่ออกมาจากตรงนั้นนะตรงนั้นเหมือนจะเป็นเมืองใช่ไหมครับมันอากาศมันอบอ้าวนิดหนึ่งแล้วลมมันไม่พัดเข้ามา พอขี่ออกมานอกเมืองนี่อากาศเย็นมากประมาณ25 24 25ได้ครับ แต่เมื่อคืนก็หนาวนะครับ ต้องลุกมา หาผ้าห่มมาห่มอะ แต่ก็ไม่ได้หนาวจนแบบสั่นเหมือนบนดอยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดินทางครับ20 กิโลเขื่อนภูมิพลครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน เข้าไปเที่ยวครับพี่ครับสอบถามหน่อยสมมติถ้ามากางเต็นท์นี้เขาให้กางกันตรงไหนอะ
เนี่ยตรงข้ามเนี่ย
อ๋อสมมติถ้าเข้ามาดึกได้กี่โมงครับสมมติถ้าเที่ยงคืนเงี้ยเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้กี่โมงครับ
3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มสิ้นสุด3 ทุ่มอ๋อครับเมื่อวานมาดึกไง <laughs> ก็เลยไม่ได้เข้ามา
เมื่อคืนนอนไหนครับ
ขี่เข้าไปชมนอนปั๊มครับ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยไม่ได้เข้ามาเห็นว่ามีที่กางเต็นท์ขี่เข้าไปดูได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับ
และตอนนี้ก็เข้ามาถึงเขื่อนภูมิพลนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนแม่ปิงตอนล่างเมื่อกี้ถามพี่ๆเจ้าหน้าที่เขานะครับ ว่าสามารถกางเต็นท์ได้ไหมเขาบอกว่ากางเต็นท์ได้ แล้วก็สามารถเข้ามาไม่ดึกเกิน3 ทุ่มครับ ถามพี่เขานะ
พี่เขาบอกว่าก็เข้าไปกางเต็นท์ด้านในได้ เราจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เขื่อนแม่ปิง แต่ลูกทัวร์เรายังหาไม่เจอลูกทัวร์เราอยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวพาเข้าไปชมลานกางเต็นท์นะอ๋อนู่นไงเพื่อนๆเห็นไหมนู่นเขามีคนกางเต็นท์อยู่ด้วยครับไปเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า เขื่อนแม่ปิงตอนล่างครับน่ากางเต็นท์อยู่นะสวยอยู่อะ เดี๋ยววันหลังค่อยมานะครับ
นี่บรรยากาศลานกางเต็นท์ครับโอ้โหสวยนะเพื่อนดูดิ บรรยากาศดีไว้วันหลังเดี๋ยวถ้ามาเที่ยวเหนืออีกเดี๋ยวเราพามานอนที่ตรงนี้ดีกว่า เรารู้แล้วว่าเข้ามาได้กี่โมงแล้วเขาก็มีจุดเช็คอินก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแล้วก็มากางเต็นท์กันอยู่บริเวณนี้ครับ สวยนะ แล้วก็คนไม่เยอะด้วยดูท่าทางว่าคนจะไม่เยอะด้วยแคมปิ้งได้ด้วยเนี่ยมีเด็กๆมาตั้งโต๊ะตั้งเตาอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องน้ำเรียบร้อยเลย เรียบร้อยดีมาก นี่ และนี่เป็นอีกหนึ่งจุดครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปจุดชมวิวนะไม่รู้เพื่อนอยู่ไหนเดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อน ตอนนี้เข้ามาถึงด้านในแล้วนะครับ บริเวณนี้เขาจะมีร้านค้าเลยนะครับเพื่อนเพื่อนหิวก็ มาแวะตรงนี้ก่อนนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านข้าวอะไรเงี้ยแล้วมีปั๊มน้ำมันด้วยนะไปเดี๋ยวขึ้นไปสันเขื่อนนะครับแล้วไปชมวิวกันเพื่อนนำหน้าไปแล้วเมื่อกี้เจอกันแล้วครับ เหมือนจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะครับ เขาจะมีป้าย บอกไว้เลยนะครับ ว่าสันเขื่อนไปทางไหนอะไรเงี้ยไม่มีทางหลงหรอกครับไป นี่นักท่องเที่ยวเข้ามา ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ชมสันเขื่อนได้ทุกวันตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับ
และตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับเขื่อนภูมิพล พอดีเลยเขามีตลาด เล็กๆมีร้านขายน้ำร้านขายของกิน เดี๋ยวพาไปชมวิวบรรยากาศก่อนนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับตอนแรกนึกว่าจะเยอะ อันนี้ก็เป็นวิวเขื่อนภูมิพลครับจังหวัดตาก แล้วตอนนี้ก็เดินเข้ามาด้านในครับจุดที่เขาให้สามารถเดินได้นะครับเขาจะกั้นไว้ครึ่งเขื่อน
สามารถเดินได้แค่ครึ่งทาง ตรงนี้จะเป็นฝั่งที่กั้นน้ำแล้วก็ทางซ้ายจะเป็นฝั่งที่ปล่อยน้ำฝั่งนี้ก็จะมีท่าเรือด้วยนะครับ ที่พาเที่ยวเพื่อนๆเห็นไหมจะเป็นท่าเรือพาเที่ยวครับ อยู่ฝั่งทางขวามือ เดินลงมาจากตรงร้านค้าเล็กๆเนี่ย แล้วก็ลงไปตรงนั้นจะเป็นท่าเรือ และตรงนี้ก็จะเป็นป้ายเช็คอินครับ เขื่อนภูมิพลครับ เหมือนจะน้ำไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ปีนี้ แล้วก็ไม่มีเสียงน้ำที่เขาปล่อยลงเลยอะเหมือนจะเป็นเวลาเขาน่าจะปล่อยน้ำเป็นเวลาด้วยนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสถานีผลิตไฟฟ้าอยู่ด้านล่างครับ เราก็มองเห็นไปไกลๆวิวนี้สวย วิวนี้คล้ายที่เขื่อนที่เมืองกาญเลยนะเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ คล้ายกันเป๊ะเลยอะ และทั้งหมดนี้ก็คือการเดินทางในวันที่1ครับ การอัปเดตเส้นทางราชบุรีจังหวัดตากครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าจังหวัดเชียงใหม่ครับ คอยติดตามรับชมใน EP ที่2นะครับไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน EP 2